ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกับช่องมงคลชัยน้อยนะคะ เช่นเคยนะคะ พานาอ้วนมงคลชัยของเรามาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำถูเนื้อถูตัวพร้อมด้วยกับพี่โคกพี่ผู้โตนะมาด้วยกัน อ่า ทุกตัวเลยนะ ไม่มาแต่พี่ข้าวเหนียวใช่ไหมอ้วน สบายเนื้อสบายตัวเลย มงคลชัยอาเล่นเต็มที่เลยครับผม เต็มที่เลยครับมงคล ไอ้หนุ่มหน้ามน พี่โคกหนูไปอยู่ใกล้น้องแท้หนูไม่กลัวน้อง แกล้งหนูบอกพี่โคก
นู่นอันนั้นวิ่งเกินกันเลย
นี่ว่าแล้วนี่
เฮ้ยไอ้ตัวนี้ตัวเลย ไอ้ตัวหนึ่งเนาะ
ว่าแล้วน้อง
กูโตรีบไปกลับไปแล้วโคตรนอนอะไรโคตรไปกลับเลย
น้องมงคลอย่าไปแกล้งพี่โคกนะ น้องมงคลชัย น้องอะไรตัวใหญ่แท้ตัวใหญ่กว่าพี่อีกหืน้องทำไมตัวใหญ่กว่าพี่ล่ะ
น้องคนละสายพันธุ์
น้องคนละสายพันธุ์ สายพันธุ์อ้วนมงคลชัยตัวใหญ่ใช่ไหมมงคล หาสายพันธุ์พี่โคกตัวเล็ก
สายพันธุ์ดึกดำบรรพ์
อ่ะเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
พวกมันค่อยได้ผมค่อยได้มากันไหน นี่รถได้ ข่าวเลย
ลุ่มลุ่ม เดือยิงซะวะหนู
เช็คโซ่เช็คโซ่เช็คโซ่เลยเช็ค อยู่ในท่านรถปักคุกทำเลย ไอ้นี่พลิกต่อสู้เลย
ก็แล้วหนูไอเอ้ย
ดีไปแล้วจี
อ่ะตูเล็ดเสร็จแล้วอาบน้ำก่อนเร็วๆเลย ตูเสร็จอาบน้ำตัวจะได้สะอาดสะอาด จะนอนเล่นสไลเดอร์โบไหมฮะ
นี่เปิดได้ที่
จะเล่นสไลเดอร์โบมงคล
ไม่ไปนะ โอ้ยเปิดได้ดิ
ไปอาบน้ำก่อน
ไอ้ที่พูดได้เลย
นี่ก็สละจะละฮือก็งานดิสำเนียงเหรอ กี่แซงจะปล่อยเด้อเออ
เนี่ยเยอะ ไปนรกเลย อย่างเงี้ยเอาไม่ย่างบินแค่ดาครั้งแล้วก็ไป
อืม
เปียไปงัด
ไอ้บ่เดือนหนึ่งเนาะ
เออแกก็เลิศละ แกได้กันตามภาษาไอ้บิ๊กแกแล้วตัด อย่างเงี้ยอะไรอะไรปลาจุดดันใช่มั้ง แต่จริงคิดจริงคิดไปจริง ตามจริงเธอคือกันไม่จริงนะ ล้างเนื้อล้างตัวเลย ล้างเนื้อล้างตัว นอนลง เออ มาแล้วเว้ยจังเลยโอ้แต่ช่วย พวก มาลง มาลง อาที่ รับลง ไปบ่ ของใจมันเป็นกระลาเข้า แล้ว พอแล้วครับ เยอะๆมา เร็ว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  เอา เอาเอาอยู่ท่านที่เอาไปไปไปพอแล้วเอา เอา
พอหรือยัง พอแล้วก็กลับบ้านกัน เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่
ไป ไป
สบายแล้ว
ไป
เยอะไป พอละกลับบ้านกันดีกว่าครับ <coughs> เห็นหนูเล่นก็มีความสุขไปด้วยเด้อ้วน ไป อาบน้ำเสร็จแล้วครับ กลับบ้านกัน เฮ้ยสบายเลยใช่ไหม อามงคลสบายเนื้อสบายตัวแล้ว
โอ้ย
หนูไม่ต้องรีบก็ได้
เนาะ
<laughs> เสียงเพื่อนๆทักทายเต็มเลยอ้วน เสียงเพื่อนๆทักทายเต็มเลย อะไร
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยที่เด็ดเดียวเลย
เดินทางกลับบ้านกันครับ อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อย ถูเนื้อถูตัว สบายใจแล้วใช่ไหมมงคล สบายใจแล้วกลับบ้านกันได้ครับผม
โอ้เราเตียได้เลยว่ะ เดี๋ยวตลาดเดี๋ยวตลาด
เดินหาเนาะหากระนงตุกกับปี เดินต้นไอ
ฮะ
เดินต้นไอโด
เอ๊ะ ตาตายุ่งมันก็ตัวอะไร